ขายให้ผู้ใหม่แล้วบ่จ๊ะ
โอ้ พอจะมันสาดเด้เนาะ มาจมผู้เดียว โอ้ จะมันสาดวาสนาเว้ย อันนี้บุญวาสนามากูนี่
บุญวาสนา
ได้เท่าใด
เป็นอะไรอันว่า FC เพิ่นถามมาอยู่ว่า สรุปแล้วสาวโมนี่ลาวถือพาอีหลีหรอบ่
จักเลย แม่
ตั้งท้องบ่
แม่ก็
มีแต่ใส่ห่วง ใส่เฮ็ดมงเฮ็ดมันนะ
เอาโอ้ย
ฝังเข็มบ่
จักสิเฮ็ดไปสัง จักสิพังไปสัง จักสิซักไปสังบ่ คันโตบ่มีเฮาไปสังบ่เฮ็ดไปสังกะยานะ
แม่นความจะอยู่
ใจไปสังเฮาผัวบ่มีบ่
สิซักไปเฮ็ดหยังเนาะ
สิง่ายไปสังใจบ่ โอ้ย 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 เบื่อเด้ มันสาดผู้หญิงก็ต่างผู้หญิงเอ้ย มันบ่อยู่ได้นี่นะ ใจง่ายใจได้ไปสังกันใจง่ายแล้วเจ้า เออ 10,000 มา เออ ไปไปไปแล้ว เอาแม่ก็สงสัยว่า เอ้า ตะกี้มึงคือมาอยู่มาเนี้ย บัดนี้เพิ่นคือว่า คือคนนั้นนั่นข้างแน่เขาคือคน
เนาะ พี่น้องเอ้ย หม่องเก่าหม่องเดิมเนาะ บ่อนที่เคยนั่งโอ้ลมกันนี่ละ พี่น้องเอ้ยเนาะ ที่เฮือนทางแม่เฒ่าเพิ่นเนาะ
ปักเซเพิ่นจะบุกจะโอ้ย เฮือนนี่เนาะ
เป็นหยังเฮือนคนบ่ได้อยู่บ่นี่
โอ้ย ตาย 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 ตาย
โตได้เฮือน
บ่ได้อยู่จักนี่ได้มาแต่ปากเซนะ
เจ้าหั่นบ่
แม่น
โอ้ หังก็มาฮอดนี่
มาฮอดหมู่แลงวานนี้
โอ้
ว้าวโต
ไปเยี่ยมลูกบ่
เออ ไปเยี่ยมลูกเพิ่นบ่สบาย เพิ่นเป็นไข้ เข้าหมอ
โอ้ บ่ธรรมดาเด้นี่เนาะ ไปฮอดปากเซพุ้น
เออ
ไกลแท้เด้ปากเซ สำหรับไปประเทศไทยยังอันใกล้กว่าเด้ <laughs> โอ้ ไกลได้ปากเซนะ
เด้อ หน้าตา
<laughs>
นางน้ำมนต์กะบ่มีผู้อยู่เด้ แล้วก็ให้อันนั้นแม่เพิ่นมา ก็เพิ่นแม่เพิ่นมา แล้วแม่เพิ่นเอาไปก่อน ไปปากเซเด้ บ่มีผู้อยู่นำ ไผสิอยู่นำเนาะ พ่อเฒ่าก็บ่ได้อยู่
โอ้ ซั่นบ่
เนี่ยมันน่ายากเลยกะ แม่มาแต่ปากเซจังเอามา ยากแล้วอย่าไปนำก็ยากได้สนวนเลย
แม่นหั้นแหละ ยากเด้เด็กน้อย
เรียกว่าคำขี้เหี่ยวเนาะ
แม่น
รถก็หลายคนมันกัดได้แม่นบ่
เสียงฮ้องไปใส่ โอ้โห กินนี่นะ
เอ้า เสียงอะไร เสียงลูกชาย
โอ้ คิดว่าเสียงอันสาวโมเพิ่นนะ
โอ้ย บ่ได้นั่นดอกเพิ่นนั่นนะหน้าตาได้
เอา
เขาก็มามื้อแลงวานนี้ตอน 6 โมง
โอ้
มา
ไปรถส่วนตัวบ่
โอ้ย ไปรถอันนี้แล้ว รถใหญ่นี่แล้ว ส่วนตัวมันใช่เด้
รถสองแถวบ่
รถอันนี้แหละ รถเมล์แหละ
โอ้ ไปกลับเท่าไดเบิดหลายเติบเด้เนาะ
เออ ไป มื้อ ไปนอนพุ่นคืนหนึ่งสองคืน นะ คืนสามก็พอดีมาหั่นน่ะ มาแลงวานนี้ มา
เยี่ยมลูกเยี่ยมหลานเนาะ
เพิ่นบ่อยู่นี่แหละเนาะ
เยี่ยมมันมาแม่อันนั้นบ่
แม่นางไม้ แม่นางไม้
โอ้ น้องเมย์น้องไม้
แม่นางไม้ แม่นางไม้ ได้หน้าตาดู
โดย โดย โดย
แม่นางไม้ แม่นางไม้
เพิ่นเป็นอีหยังน่ะ
เป็นไข้ แล้วก็ลูกก็เป็นไข้
บ่สำบายเนาะ
มันโรคอันนี้หั่น
เออๆ อันตรายเด้เขาเว้านะ โรคมาใหม่
โรคอันท้องเสียเด้อเดี๋ยวนี้
เขาว่า
แม่นแม่น
เขาว่าซั่น โควิดสิมาคือเก่าอีกบ่
แม่น
เขาเว้านี่ได้หั่นหายาปัวบ่ได้
ประมาณนั้น
เขาเว้าว่า
ถ้าไข้แหละอันตรายเด้เดี๋ยวนี้นะ
คันไอแหละปัวบ่ได้ มีแต่รอเดียว โอ้โห ตายเลยแม่เฒ่าว่ะ
เนาะ ย้านเด้
ย้านแล้ว
นี่แล้วเพิ่นเว้าเนาะ
ยาปัว
นี่แล้วเพิ่นว่าล้างโรคล้างหยังสิเวะ มันคือเพิ่นว่าแล้วบาด
แม่น
คนสี่ศอกหลับไป คนสองศอกเกิดมาแล้วบาด
แม่น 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 แม่น
ถืกแล้วนี่
แม่น แล้วว่าเป็นอันนี้หั่น บ่มีได้แล้วว่า บ่มีอันยาปิ่นยาปัวได้ เออ บ่มียาปิ่นยาปัวก็จะเป็นแล้วเนาะ
บ่มีดีแล้วเขาบ่ได้เฮ็ดมานี่ซะ
แต่กี้หั่นยังว่ามีแนวปิ่นยาปัวเนาะ
แม่นแม่น
โควิดออกแล้วนี่นะ อันนี้บ่มี
เออ
เป็นก็มีแต่ตายเท่านั้นแหละ
<laughs> เอาเฮ็ดได้ไดซะเนาะ
บ่มีเนาะ
ไปไวเท่านั้นแล้ว บ่ได้ปิ่นได้ปัว
เอายามัน มันจังบ่อยู่รำคาญ
แล้วแต่บุญแต่กรรมแม่เอ้ยเห็นไหม
แม่น
แต่บ่มีโควิดก็ฮอดมื้อก็ไปคือเก่า
โอ้ย ตายแล้ว
อันหยังก็ประเทศอินเดียบ่ อีหยังเนี่ย มาเลเซียบ่ อีหยังข่าวๆ อยู่นะ
แต่ว่าเขาก็ข่าวอยู่ เขาว่าคันเป็นอันนี้พยาธิโควิด อันนี้มานี่ บ่มียาปิ่นปัวเด้อ โธ่ แล้วแหละแม่ว่า เอ้า บ่ปิ่นก็ปิ่นแล้ว บ่มีปัวก็ปัวแล้วว่ะ
ได้ยินเขาเว้าว่าเป็นไข้
เป็นไข้
เป็นไข้แล้วก็ไอลงท้องนี่
เออ แล้วก็เจ็บคอนี่ บ่มียาปัว โควิดมา มันจะบัดสิมานี่ตายโลดว่ะ
พยายามเด้เนาะ เฮาเป็นนิดๆหน่อยๆก็ปัวตัวเองไว้นะ
โอ้ย ปัวก็จักมันสิเป็นยามใดแล้ว เฮาก็บ่ฮู้แล้ว
เอ้า รู้สึกเจ็บๆคอแล้วก็เฮากินน้ำออกน้ำอุ่นหั้นนะ
พยาธิอันนี้ก็ช่างกระดอกกระเดี่ยว่านี่
เนาะ ว่าเป็นตาย้าน
ปิ่นปัวเนาะ
แม่น
มันก็บ่จักว่ามีแต่ตายอย่างเดียวแล้ว
บ่จักโรคคนโรคสัตว์เนาะ
โอ้ คนกับบ่คน สัตว์กับบ่สัตว์
สัตว์ก็ระบาดได้ ตอนนี้ค่ะ ระบาดแล้ว ระบาดแล้ว ตอนนี้
ปากเปื่อยลงเล็บกับปานนั้นสัตว์ก็เดี๋ยวนี้ค่ะ
หมาก็เริ่มบ่กินข้าวกินน้ำได้
เออ คือคนว่าซั่นเนาะ
แม่นแม่น
ตายตามสภาพอากาศมัน
แม่น คือคน ว่ามื้อแลงให้น้ำมนต์มา
โทรหาแม่เพิ่นบ่
โทรเอาแล้ว
โอ
มื้อแลงเพิ่นว่าเออเอามาส่งเด้อว่ะ
้ อา อาๆจักมื้อก็จะบ่จะไปพุ่นน่ะ
บ่ สาม
3คืน3มื้อ3 คืนบ่
อืม
แม่น
อาเด้อ ส่ำแม่สิพาเหาะเนาะลูกหั้น
จังว่าคันปะนี่เพิ่นบ่ได้อยู่นำเด้พ่อเฒ่าไปแนวนี้แหละเราก็ดิ
เอ
ไปสิเบิ่งอย่าเอาไป
อ
รถเขาแล่นไปยันขี้เหี่ยว
อืมล้อเนาะ
อืม
มันเปิดหลายคนได้อยู่ในรถเมล์นะมันอัดแม่นบ่
อืมๆๆ
อืม
เฮาเพิ่น ขึ้นรถขึ้นลางจะบ่เข้าขี้ง้อเด้อบัดนี้ค่ะ
แม่นหั้นแหล้วจักหน่อยว่าโอ๊ยแม่อยากกินข้าวเนาะ
อืม
แม่น
คนผู้ใหญ่เราบัดอดได้เดะ
แต่อันผู้เอื้อยมันนี่ข้อยยังบ่ได้เอาไปไปผู้เดียวใด
อืม
เออไป
เอาเวลาเจ้าไปแล้วพ่อเฒ่าไปแล้วอยู่นำไผซะ
อ้าวมันยังรู้จักความแน่น่ะ
อยู่ผู้เดียวบ่
บ่
อยู่นำไผอะ
อัน อยู่นำอันเอื้อยบางทีก็
โอ
นำนางไม้
อื้ม
อือๆ
หั้นนะยังใครเนี่ยมันใหญ่แล้ว
แม่นนะพอรู้จักแหละเนาะ
อืมๆๆ
เออ
เป็นจั่งใดซะน้องใหม่ดีขึ้นแล้วบ่
เออไข้แน่เพิ่นก็ไข้แน่เด้
อืม
เพิ่นก็หันแน่หั้นนะ
อืม
บาดแผลเนาะ
หันแล้วมันแบบมันคันปากบาดมันหุ่มหั้นนะ ไข้แน่
อืม
คือว่าแหล้วคนบ่ได้อ้วนคน
อืม
จ่อยๆเป๋ๆมันก็เซาไวคือเว้านะอา
แม่น แม่น
เอาคนอ้วนนานเซาแล้วเพิ่นว่าบาดแผลนี่
แม่นแหละคนอ้วนเพิ่นน้ำมันเนาะ
แม่นๆ
อืม
มันนานเช้านานดี
คืออันรุ่นนั้นลูกเอื้อยหล้าเนาะอันผู้ลูกเลาผู้อ้วนหั้น
โอ้อันนั้นแกเฮาก็พุยตัดพุ่นเนาะ
ป๊าเราว่าเราอุกใจแม่นง่ายคราวนั้นน่ะ
อื ม
มีแต่ไขมัน
ไส้ติ่งแล้วนั่นก็ได้ปะ
เออ
ไขมันปาดแล้วมันนานหุ่มนี่เป็นมันเนาะ
ไส้ติ่ง
เออ
แม่น นานหุ้มเราเว้าน่ะ
ของนางไม้ยังว่าเขาบ่ได้หยิบแล้วเขาเฮ็ดไม้ละลายเลย
อืม
โอ
โอ้้
มันก็ติดไว้อยู่ดอกเขาว่ามันจ่อย
อืม
เปื่อยเยื่อยเปื่อยเยื่อยแล้วล่ะว่าอู้ยเป็นตาย้านแน่ล่ะว่าน่ะ
เอ้า แม่เฒ่าว่างานสุดอันเอานางไม้ไปนี่ก็ อันนั้นอยู่ข้างหลัง
อืม
เขามาผ่าตัดเนาะนี่แหละ
อืมๆ
เขาตัดตัวนี้
โอ้
โอ้ย
เขาตัดอยู่ข้างบ่อันไขหลังน่ะ
แม่นตัดนี่ตัดนี่เลย
โอ
ตัดนี่เขาออกนี่
้
โอ้เบิ่งแล้วว่าเพราะว่าอยู่จักทิศแล้วเนี่ยได้3ทิศแล้ว
อืม
โอ้เจาะเบิ่งสวงเนาะเฮ้ย
ได้3ทิศแล้วเป็นหยังจังว่าคือว่านั่นออกแท้บาดคนนี้นะมันเป็นมันนี่เราเอาว่า
บ่แม่นทางหลัง
มันเป็นน้ำออกมันคนอ้วน
อื มอือๆ
ย้านเด้เนาะเฮ้ย
อ้วนแล้วบัดนี้ทางนอกนี่มันจะเปื่อยนี่
อืมๆ
เฮาหยิบหยิบแล้วหยิบหยิบแล้วหยิบมาเด้มันความว่าเจ้าคลำความกินคลำอยู่มันนานเช้ามันนานติด
อืม
มันน้ำมันคน
มันเนาะ
อื
เพราะ
ม
อืม
ว่าป้าตุ้ยอีหลีเจ้าเฮาบ่อยากได้ตุ้ยแล้วแม่เฒ่าให้จำเป็นมันว่า
มันเป็นเด้เดะ
อืมเป็นนำสภาพร่างกายเนาะ
เอาขลังเป็นนิ้วขลังเด้
อืม อ
เออื
ม
แล้วพานิ้วขลังมันก็กว้างแล้วเอาพี่พาพี่แล้วติอ๋อทุกอ
อืม
มันจะเข็มเนี่ยเนาะ
โอ้
อืม
บ่เป็นตาเบิ่งหน้าแม่เฒ่าก็คันปู้เขาว่าคือว่าข้าวผู้เถอะข้าวแล้วเรามันเฮานี่มันเปื่อยแล้วว่า
อืม
เฮาก็มาเบิ่งอันนั้นโอ้ยเฮาว่า
ปัวบานก็บ่แม่นง่ายเนาะ
ได้3ทิศเลยนอนในนี่เพิ่นแพทย์บ่ให้ออกเพิ่นเบิ่งเบิ่งเบิ่งยาเบิ่งอันนี้เบิ่งบาดนี่
อื มอืม
มันอันนั้นมันคาไผมีหยิบอันนั้นบักบาดอันนั้นมันบ่หุ้มหุ้มอยู่หามัน แบบຊີ້มันป่งมันดูนขึ้นแล้วมัน
บาดใหญ่เนาะ
แม่มันกว้างหลาย
มันกว้างหลายคือว่าแหละย้านเด้
ส่ำปาดลูกเขา
ต้องรักษาดีๆคือว่าหั้นแหละ
แม่นแหละ
อืม
ถ้าผู้มีไขมันน่ะแห้งไวคือน้องอันนี้
แม่น
มายมิวเซาไว
แห้งไว มันก็คืนหนึ่งสองคืนมันก็แห้งบาดมันก็งาม
แม่นแหละ
ผู้บางคนเขาบ่รู้จักเขาบ่ได้คลำเขากินไข่มันแห้งก็คัน
อืม
ไผสิกินไข่เขาเป็นกินไก่ก็เป็นปีพุ่นเขาจังคันคลำได้คลำบ่ได้ก็บ่ได้กินสนวน
โอ้ไก่หั้นใด
ไก่พิษเด้อสนวนมันคันใดมันพาคันใด
เออ
ไก่ไข่ผักบ้งก็บ่กิน
ไก่ล้านไก่ลิ้นเรากินบ่ได้บ่
ฮะ
ไก่ล้านไก่หยังเรานี่
ชื่อว่าไก่
เออกินบ่ได้เบิดอื
กินได้หมูนี่ซี้นปูซี้นปลากินได้คันไก่นี่แล้วแล้วก็ปลาแดก
ม อืมๆ อ
เออ
บ่ให้
ืม
คันนั่นแหละเนาะ
กินเด้อ มันคัน
อืม
มันคันคือแม่ให้หั้นแหละเฮากัดเอานะ
ชวนให้เกาให้หยิก
อืม
มันให้เกาให้มัน
หั้นแหละเนาะ
ยอกๆแงกๆอยู่นั่นเนาะ
อืม
อันนั้นคู่มันซำนี้มันบัดมันขึ้น
บัดบาดนั้นเขาปาดได้ลูกได้หยังนี่ซะ
เป็นได
เป็นจั่งใดอันปาดได้ลูกได้เต้านี่กินแล้วบ่ซะไก่กิ่วคือเลาเว้าบาด
จักแหละอันนี้ได้ยินแต่แพทย์เว้าคันปัดใส่ติ่งให้กินไก่
แต่แม่ข้อยน่ะกินบ่ได้คาร่ำกินนำเบิด
คิดได้เฮาก็บ่ฮู้
ฮะบ่ได้คัน
คันแหล้วเนาะ
ฮะ
คันเนาะ
เออ
<chuckles> มันบาดเนาะ
คันแล้ว
อืม
เออ
มันโยให้เฮาเกาคันเกาแล้วเป็นพิษโลดได้บัดนี้หั่นมันบูขึ้นโลดได้บัดนี้หั่น
อื
มันเป็นคู่หนึ่งขึ้นโลด
ม เป็นตุ่มเป็นตอเด้เนาะ
เออแม่นไปจ้าของเราก็เป็นครูเลยแต่ว่า
เป็นคู่แม่นบ่
ครู
น่ะ
ครูมันก็หาบ่ได้ครูใหญ่ปานใด จักสิเทียบใส่ส่ำใด
มันคันแต่บ่อนปักบาดเจ้าหั่นใด
โอ
มันให้เจ้าเกาหั่น
้
เออ
เอาละเจ้ากับลูกคือแพงมันนี่
ตอนนั้นหารู้สึกว่าเริ่มใหญ่แล้วเดี๋ยวเราบัดนี้เราก็มากินคาร่ำบัดนี้แล้วรู้สึกว่ามันก็คือว่าโยบลงในปุ่นๆนั่นน่ะ
อ้าว ไก่ไข่ผักบุ้งก็บ่ให้กินมันเป็นพาเป็นตูดผักบุ้งคือผักบุ้งเห็นไหม
อืม
โอ
ข้อยน่ะกินเบิดผัดผักบุ้งใส่กับอันนั้นแฮ่งแซ่บ
้ เนาะแฮ่งมัก
มันกินอิหยังเบิดทุกอย่างแล้วผ่านไปตั้ง 2-3 เดือนน่ะก็จะโอ
ผักบุ้งนี่เขาว่าผักบุ้งเนี่ยมันลามนะมันเป็น้ลามเครือนะเขาบ่ให้กินแพทย์ตามแพทย์บอก
เออ
อ
เขารู้จักแพทย์บือก
มอือๆๆ
ผักบุ้งแล้วก็ไข่ไก่นี่บ่ให้กินเด้อแม่ตู้กับปลาแดก
อืม
อือๆๆอ
นี่เท่านั้นแล้ว ไก่นั้นืได้กินหมดบ่ว่า
ม
อืม
ดา
อือๆๆ
จังว่ามาคลำกับนางไม้บ่ให้กิน
อืมคาร่ำได้ก็ดีคือว่าแหละ เราผัดกินก่อนแล้วจะมาคาร่ำ
ครับ
หรือว่าเราบ่รู้เรากินมั่วไปเลยนะเนาะเออ
เออ กินแบบคือคนบ่ได้เป็นหยังนี่นะ <chuckles> นำมาแล้วเออ
บ่มีผู้บอกผู้หยังเราก็นำหมดแหล้วคือว่าหั้นแหละ
เออแม่นแหละ
บัดนี้เข้าไปศึกษาเองอันนี้ <chuckles> กินอีกแล้วเข้าไปศึกษา
เออ
<chuckles> แล้วมันก็บ่ทันแล้วเนาะ
บ่ทันได้กินลงไปเดะ
ได้ยิน ได้ยินอันแพทย์บอก
อืมผักบุ้งนี่อันตราย
ถ้าเอาเสือกน้ำเพิ่น มาเมื่อน่ะก็มาขายเสือกให้แม่
อืม
อืมเสื้อหยังเสื้อขาวน่ะ
ขายเสื้อ
เสือกสานอันนั้นแหละบ่ได้ฮอดพอหน่วย
จ้าบัดเทื่อใดบ่เก็บมาให้แม่เก็บมาขายว่าซะ
เออซื้อนำเพิ่นหั่นบ่ได้หลายดอกซื้อก็20,000ก็สานก็ตาเขาบ่ได้หน่วยซ้ำบ่ได้สานซ้ำปะเอาไว้หั่นแล้ว
อืม อื
ถ้ามันเอามาเถอะหน้าอีกเอามาให้เด้อเออมื้ออื่นซื้อมาจ้อยวับแล้วจนเฒ่าไป
ม
อืม
ปักเซ
ไปขายให้ผู้ใหม่แล้วบ่จ๊ะ
อ้าวกูพอจะมันสาดเด้ เนาะ มาจมผู้เดียวโอ้ยจะมันชาติวาสนาเว้ย อันนี้บุญวาสนามากูนี่
บุญวาสนามา
เอ้าบ่ให้หัวคนนี้ได้
จากบุญวาสนา
แม่นความเราแหละเนาะ เลี้ยงบ่มีคุณมีค่า อีหยังก็บัดสำหรับเพิ่นหามามันมีค่าเบิด
เออ
มาขายให้แม่
เลี้ยงแม่มาแล้ว เพิ่นมาเลี้ยงลูกมันอีก เลี้ยงลูกหนึ่ง เพิ่นมาเลี้ยงลูกสองอีก ก็ยังบ่ได้เท่าใด
เป็นอะไรอันว่า FC เพิ่นถามมาอยู่ว่า สรุปแล้วสาวโมนี่ลาวถือพาอีหลีดอบ่
จักเลย แม่
ตั้งท้องบ่
แม่ก็บ่ฮู้ จังว่ามันอำเขาก็บ่ฮู้เด้เฮา เฮาก็บ่ฮู้จัก
เว้าแล้วยังบ่แน่ใจทางแม่ก็แหละ
ยังบ่ได้ใจ เฮาบ่ฮู้
แต่ว่าพันว่าพันธงพันธงมื้อนั้นคือว่าลาวเว้าให้ฟังซื่อๆ
เออ
อาการ
ลาวเว้าซื่อๆ เฮาพันว่า โอ้ แม่เอ้ย เฮาพันเป็นเมนว่านะ โอ้ย เต็งก็ว่าประชดใส่ คันพันเป็นเมนมันมีลูกบ่ว่าเดี๋ยวนี้นะ ว่าประชดใส่ในนี้นะ บ่จักเชื่อเพิ่นชักยาคุม
ว่าแล้วเพิ่นซักอยู่บ่
พวกเรา เอาได้ยิน คือว่าเห็นอันเอาบิล อันนั้นบิล อันเพิ่นไปอันซักยาคุมมันเอาให้บ่าวเพเบิ่งเด้
โอ้
วันที่เท่านั้นนี้ไปซักเด้ เฮาเห็นอยู่ในคลิปหั้นดอก มันมีเจี้ย
เออ ถ้าว่ามีคนใดคนหนึ่งเพิ่นอยากบอกแล้วเพิ่นเอามาให้เบิ่งเนาะ
แม่น เฮาก็เห็นนั่น มื้อเพิ่นอยู่เฮือนนั่นแหละ พดวางอีมนยังอยู่ในแม่ตู้นี่ นี่เด้ ว่าชาวอันเบาเทว่า บ่ ชะโม มันชะโมว่ามีลูกบ่ บ่ได้หั่นนา
โอ้ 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 เพิ่นแม่ถามมันบ่บอกเนาะ ไปเว้าไปทางอื่น
นี่เด้ ไผว่ามีลูกนี่เด้ เบิ่ง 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 เบิ่งนี่ เฮาก็ไปซักนี่ว่า
เออ
บัดนี้จะได้เข็มละปีบัดนี้
อ้าว เข็มละปีมีอยู่บ่บัด
เข็มละปี
แต่
มีแต่ใส่ห่วงหั้นแหล้ว
เข็ม 3 เดือนในการยังอันนั้นเนาะ
มีแต่ใส่ห่วง ใส่เฮ็ดมงเฮ็ดมันนะ
เอาโอ้ย
ฝังเข็มบ่
จักสิเฮ็ดไปสัง จักสิพังไปสัง จักสิซักไปสัง บ่ คันโตบ่มีเฮาไปสัง บ่เฮ็ดไปสังกะยานะ
แม่นความจะอยู่
ใจไปสังเฮาผัวบ่มีบ่
สิซักไปเฮ็ดหยังเนาะ
สิง่ายไปสังใจบ่ โอ้ย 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 เบื่อเด้ ประสาทผู้หญิงก็ต่างผู้หญิงเอ้ย มันบ่อยู่ได้นี่นะ แต่มาเด้แล่นอยู่แควนก้นแท้ มันพอใจ โตมันพอใจมันให้ โตมันพอใจมันก็แกล้งนี้ปุ๊บ
ครบเนาะ
แน่ อันนี้คนแท้
แม่นความเจ้าอยู่ได้เนาะ เป็นน้ำใจ
ใจง่ายใจได้ พี่สังเงินใจง่ายแล้วเจ้า เออ 10,000 มา เออ ไปแป๊บๆ แล้ว
เปิดนะซะ เปิดรีสอร์ทซะ ตู้เอ้ย เปิดรีสอร์ทนะซะ สาวโม
เปิด อยู่เปิดเซ็ต <laughs> จะมาบอก ขายแล้วคนนี้บอกแล้ว
เอ้า ขายถึงสุดได้ 10,000 วะ
เออ ขายถึงกับบอนมันพูดแล้ว บอนเขาเอง
บ่เอาเลยข่อยนี่ติ
บ่ได้ก็บ่เอา บ่ได้ก็บ่กินนะ แห้งเต็มโตไปหาเองนะ เออ ไปสั่งเบาะป่าดงบืดไปหา ขุดหาไปสั่งก็ได้นะ คันเราอยากค้าขายก็ โอ้ย รถตัวมีก็ไปหาหั้นหานี่ไปขายก็ได้นะ ແຕ່ກີ້ແນ່ພໍ່ແມ່ລ້ຽງໂຕເດ້ ຍັງໄປສັ່ງສະໜູນເອີຍ ກໍຈົນໃຫຍ່ນະ ເຂົາເຫັນວ່າຊິຕາຍຈັກຄົນສະໜູນ.
ແມ່ນໆ.
ສຸໄປເວົ້າສັ່ງອັນນີ້ ຫາໄປສັ່ງຫາໂດຍສັ່ງໂດຍເຫັນໂດຍຕຸ
ສາລະເວົ້ານີ້ ໃຜໃຫ້ກໍໄປນີ້ ໂອ້ຍ ລະວັງເດີ ຕົວເອງວ່າເຕືອນຢູ່ຄາວນະ ເພິ່ນເລົ່າໃຫ້ຟັງຢູ່ໂຕນີ້ຫະ. ເຕືອນຢູ່ວ່າຢ້ານເປັນຕິດເຊື້ອຕິດຫຍັງຫັ້ນແຫຼະ. ເຂົາກໍວ່າ ເອີຍ ລະວັງເດີວ່າ ຄົນ
ໄດ້ຍິນຢູ່
ເປື້ອນຄົນຫຍັງ.
ໄດ້ຍິນເພິ່ນເວົ້າວ່າ ໂອ້ຍ ກິນເຂົ້າກໍບໍ່ແຊບ ຫາຈ່ອຍເດ້ດຽວນີ້ໄດ໋.
ໂອ້ ຈ່ອຍບໍ່?
ຈ່ອຍ ມັນມາມື້ມັນມາຫຼິ້ນແລ້ວກະ ພໍດີກະເທີນມັນມາມື້ນັ້ນ ພໍດີມັນ ຂ້ອຍມົນ ມັນເອົາມືອີມົນນະເດ້. ມັດຜົມຂ້າງໃນໄດ໋ ມັດຜົມ ປະນຸ່ງເສື້ອ ອ້າວ ຄືມານ້ອຍແທ້ໂມ ເຈົ້າຄືມາຈ່ອຍ ຄືມານ້ອຍແທ້ ມັນເຮັດມື້ນັ້ນຫັ້ນໃດ໋.
ໂອ້
ມັນບໍ່ໄດ້ວ່າຜູ້ຍິງຂີ້ຍິງໃດ໋ ມັນມັດໝົດຜົມມັນນີ້.
ຕອນນັ້ນແມ່ສົມໂອຢູ່ນະອ້ວນເດ້ເນາະ ໃຫຍ່ອ້ວນ.
ແລ້ວມັນມັດ ມັດຈອກນັ້ນນີ້ ມັນຫວີຜົມແລ້ວມັນມັດ ອາບ ຄືຊິໄປອາບນ້ຳ. ມັດແລ້ວກໍນຸ່ງເຄື່ອງແຂນສັ້ນສີຜ້າ. ເອົ້າ ຄືແປກແທ້ ນຸ່ງຊົງກໍຄືວ່ານ້ອຍແທ້ໂມ. ຄືແປກປະຫຼາດແທ້ ມຶງນີ້ເປັນຄົນສອງຊ້ຳສອງສີບໍ່ວະ ສອງລຸ້ນບໍ່?
<laughs>
ເອົາສອງລຸ້ນສອງແບບ ບໍ່ ແບບໜຶ່ງບໍ່ຕຸ້ຍ ແບບໜຶ່ງບໍ່ຈ່ອຍ. ເອົາ ແມ່ກໍສົງໄສວ່າ ເອົ້າ ແຕ່ກີ້ມຶງຄືມາຍຸມາຍະ ບັດນີ້ເພິ່ນຄືວ່າ ຄືຄົນນັ້ນນັ້ນຂ້າງແນ່ ກໍຄືຄົນເຕັມຮ້ອຍ. ແມ່ໃຫ້ເວົ້ານີ້ນະ ກໍມາກະ ຂ້ອຍເວົ້າແລ້ວມັນກໍເວົ້າຄຳໃດຄຳນັ້ນ. ຂອງຄົນນີ້ເນາະ ຄິດຢາກເປັນແນວໃດກໍເປັນເນາະ ບັດນີ້ຮະ ບັດຄິດຢາກເປັນກໍຄືຜີປ່າຜີງົວ ແມ່
ຢ້ານທີ່ແບບວ່າຊ່ວງຕິດຜູ້ບ່າວໄດ້ແບບແຕ່ງໂຕໄປຈັກ ຊິໄປຈັກ
ງາມໄດ໋ສະໂນນເອີຍ. ຕະປຸຢູ່.
ອ້າວ
ກໍຂ້ອຍເຫັນມື້ນັ້ນບໍ່ ຂ້ອຍເຫັນອີ່ຫຼີມື້ນັ້ນ ມື້ວ່າເອົາອີມົນເມືອມື້ນັ້ນ
ຊິວ່າຖືພາດິໄປຈັກຈ່ອຍ ປົກກະຕິກໍ
ດຳຢູ່
ຄົນຖືພານີ້
ດຳ ດຳກ້ຽງ. ດຳບໍ່ມຸມບໍ່ເມົາ.
ໂອ້ ແຕ່ເກົ່າເຕີຍເສະສະບໍ່?
ມາຍຸມາຍະ.
ມາຍຸມາຍະ.
ດຽວນີ້
ຢ້ານຕິດຜູ້ບ່າວນະ
ບັດນຸ່ງເສື້ອກະພໍດີ ແລ້ວກໍມັດຜົມ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ຊຸມຊຸມຊະທາງໜ້າ ກໍມັດຜົມເປັນ ນຸ່ງຊົງກະຊົງຂາຍາວ. ຂໍບະ ພັດແຕ່ກູເຫັນມຶງບັດນີ້ແຫຼະເນາະ ຂໍໂມ ມຶງຄືມາເປັນອັນນີ້ວ່າມຶງຫັ້ນນະ ຄືມາຕ່າງເກົ່າແທ້. ເຮີ້ຍ ນຸ່ງເຄື່ອງອັນໃດກໍນຸ່ງແລ້ວວ່າ ໂອ້ ງາມເລີຍລູກກູບັດນີ້ຫັ້ນ. ແມ່ກໍເວົ້າ
ແມ່ກໍຍ້ອງຕໍ່ອີກ.
ງາມກໍງາມ ກໍຄືແນວໃດ ງາມກໍເບິ່ງແດ່ຫັ້ນ ເລເບິ່ງໜ້າເດ້ ຂໍວ່າ ຈະຄືໜ້າແມງຈຸຈີນີ້. ແມ່ກໍຕອບແຮງແກຮ້າຍ
ຮ້າຍບໍ່?
ຮ້າຍ ແລ້ວກໍໜ້າແມງຈຸຈີ.
ໂອ້ <laughs> ເພິ່ນກໍບໍ່ມັກເນາະ.
ມື້ດຽວຫັ້ນແຫຼະ ຂ້ອຍເຫັນມັນ ມັນເອົາລູກເມືອ. ໃຫ້ຂ້ອຍເອົາເມືອບໍ່? ເອົາເມືອໂລດ ຂ້ອຍວ່າ ເອົາເມືອກ່ອນ ຂ້ອຍວ່າ ຂ້ອຍບໍ່ຢາກເອົາໄປນຳ ປາກເຊມັນໄກ ຂ້ອຍວ່າ ໝົດມື້. ເຮົາຂີ່ລົດບາງທີມັນຢ້ານມັນ
ຫຼັບນອນເນາະ ຍາກ
ຫຼັບນອນ ຄືວ່າ ຂ້ອຍຍາກອຸ້ມ
ໄປຈັກໂມງ? ໄປຕອນເຊົ້າວ່າຊະ.
ຂ້ອຍໄປຫັ້ນ ໄປຕອນເຊົ້າ
ຕອນເຊົ້າ ຕອນແລງຮອດເນາະ.
ແມ່ນ 2-3 ໂມງ ຮອດພຸ້ນ
ດອກບ່າຍ.
ແມ່ນ บ่ได้กินข้าวแล้วตัวเองก็เขาจอดกินข้าวกินน้ำบ่ได้กินแล้วตัวเองหั่น มันบ่คิดอยากว่าซั่นมันอัด
ห่างท้องอันพู้นแหล้วเนาะไปกินนำลูก
มันอัดกันอยู่อัดอึดอัดเหือกันนั่นมัน
โอ
อื้
ฮ้อนเด้
ม
บ่ได้กิน
มันอ้าวเนาะ
มันเอาหลายแล้วก็เขามีแต่ว่าคนเนี่ยประคำลงไปถ่ายเบาเท่านั้น ถ่ายเบาแล้วก็แล้วขึ้นมาต่อปิ้งไก่อยู่ทางตาก็บ่สนใจ อย่ามาตั้งได้
บ่ซื้ออยู่บ่
บ้านนาปงนาเป็งจ้ะ
โอ้
<laughs> อย่ามาทางได้ว่ะ
แล่นคือกันหั้นแหละเนาะ
แม่น
บ่เพิ่นขายปิ้งไก่แล่นรับรถแหล้ว
อืม
โอ้ยบ่จักขนมข้าวต้มแม่ตู้แม่ตู้
อา อืม
ได้แล้วได้แล้วแม่ว่าได้แล้วแทนที่บ่ได้เอาดอกมันบ่คิดอยาก
อืม
ถ้าให้แกอยู่ฮอดไว
บ่ให้เจ้อันนั้นเพิ่นงับงับแน่เนาะไปหารักษาใหม่บ่หัวซั่น
<laughs> เมื่อยเด้อพ่อว่า
ผู้ใดเด้มางับงับหัวเจ้าสิจ่ายเขาแล้วบัดนี้
อ้าวก็ว่า
เหมือนปิ้งกัน1
เมื่อย
5 60พุ่นจักบัดนี้เนาะไก่ซีน่ะเนาะ
โอ้ ย ปิ้งเฮาสิบช่างปิ้งแสน
โอ้แสนนะบ่บัดนี้
แม่น
โอ
ถ้าตัวใหญ่ก็ 120,000
้
อืม
สิแม่นอยู่ไก่ล้านหั้นน่ะพอดีปิ้งมนน่ะ150,000เด้
แม่น
แพงหั้นนะไก่
ว้าโตหาจนตื่นซื้อมื้อน่ะอันทางแวงเซโนนี่นะ
แพงเด้อ แพงสนวนแพงแพงแพง
อืมบ่
บ่ว่าแต่บ้านเฮา
ได้เคยซื้ออีกเทื่อ
เนาะ
ก็เลยว่าถามมาโตเท่าใด
โต 60-70บ่อยากมีแล้วแหละ
โต บ่มีบ่มี
มีแต่
60-70ก็โตซ้ำนกกดนี่
ส่ำฝ่ามือนี่แหละส่ำฝ่ามือจางเฮานี่แหละ
เออ ไก่น้อยนะบีบเจียบๆนะอันนั้นเฮาเพิ่นอยากกินตัวใหญ่บัดนี้ฮะ
ไก่น้อย แม่นเลย
กินตัวน้อยเพิ่นมันบ่แซ่บ ซี้นบ่หลายมันซี้นแล้ว
อืม เป็นได้ซะอันน่ะแนวอยู่แนวกินเพิ่นนมเนยเพิ่นเบิดแล้วบ่
เออก็ ยังอยู่ยังไว้เพิ่นอยู่
อื
คันเพิ่นมาสิเอาเพิ่นมามื้อนี้ก็จังได้กินได้
ม เอ้าผู้เอื้อยเด้ซะ
บ่ได้ เอ้ยก็กินอยู่เอ้ยก็กินหาแม่ก็ให้กินบ่แม่นว่าสิให้กินคลุกคลนได้
อืม อืมๆ
อืม
กินข้าวเรียบร้อยแล้วก็กินนมกินน้ำ
อืม
อืม
แล้วกินนมเรียบร้อย
อืม
ก็ให้กินแต่ในนั้น
นอนบัดนี้เนาะ
อืม
อาบน้ำอาบในแล้วมากินข้าวกินข้าวอิ่มแล้วกินนมกินนมแล้วก็นอน
อืม อืม
เห็นบ่มันจังอยู่พอดีนี่เห็นแม่มันบ่อยากเมื่อได้มนต์เดี๋ยวนี้หั่น
โอ้
เออ
บ่อยากเมื่อเห็นบ่อยู่ในคลิปนางแม่มาถ่ายนั่น
อืม
บ่เมื่อบ่บ้าเมื่อโดดโมเอ้ย
อ
มื้อนั้น
เออ
ืม
บ่ค่อยเลิกเสือกน่ะ
อืมๆ
อืม
เออขอว่ะ
ติดพี่ได้บัดนี้เนาะ
ผู้แม่กะ มนจูบแน่หอมแน่เมื่อบ่เมื่อโดดมันว่า
มันโล
อืม
แม่ให้ที่แม่ให้ตลอดที่แม่ให้แล้วกันมาแล้วให้ให้ให้อยู่ว่ะจังให้เอายังขอ
อืม
ให้มันบ่ได้มีเงินให้ยังให้อยู่ขอว่ะ
อืม
เว้าใส่มันน่ะ
อืม
ไปเมื่ออีนี่ก็ดีไปมึงจะไปทางไหนก็ไปอยู่อย่ามาสอมันนี่ว่ะ
อืม
อืม
แม่เฒ่าให้แล้วให้
ได้แม่นี้อีกเนาะ
มันให้แล้วค่อยก็ปวดสมองนะ
อืม แม่นหั้นแหละฮะพู้นน่ะมาแล้วพู้น
อืม มาใส่
เด้อ โอ้
เบิ่งแน่ติดแต่มือแต่ตีนนะ
ทุจ้าทุจ้าป้าลุงดูลูก
ทุหญ้านะว่านั่งดีๆทุหญ้าแม่นะ
ใช้ ได้ขนมบ่น่ะ
ทุหญ้าลูกเออนั่งทุหญ้าลูกทุหญ้า
อะทุจ้าดูหะ อืม นางงามนี่เนาะ ลูกศรพลังเด้ <laughs> ขายพะเลาะพลังไปพุ่นเด้
บ่ได้คือแม่จังนี้
บ่ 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 ไปผู้เดียว แซ่บบ่กินขนม
ไปผู้เดียวงามผู้เดียวโต
ใช่อันมนต์เด้ซะ
เมือแหละ
เมือแหละ คิดฮอดน้องอยู่บ่ อ้าว เอื้อยบ่คิดฮอดน้องบาดนี่ เฮ็ดได้บาด
บ่คิดฮอดนะ มื้อหั้นกินไม้เคาะเด้ เด้
หยังนะ
แป๊บอันนั้นแหละฟาดหัวเอื้อย
เอ้า
จังตายไปผู้เอื้อย
หลาบบ่นะ
ตีเลยได้
หลาบบ่
ตีแล้วได้เยื่อยเลย
โอ้
เก่งเด้ออีมนต์น่ะเด้อ สู้คืนโลด
เฮียนแบบว่าเฮียนชินนำแม่เนาะ แต่ทีแรกบ่ แม่เฮ็ดหยังเบิ่งๆ แล้วมันก็จับมาเบิ่งๆ นั่นคือกันได้สอนมัน
มาแล้วก็บ่ได้หน้าได้หลังไปก็ฟาดผู้เอ้ยก็จังตายผู้เอ้ย เพิ่นได้จอกตัวนั้น จอกแตกนั้น บ่แพ้มันแล้วมันเอาแป๊บตัวนี้ฟาดโลด ปุ๊บตายไปหาแม่ไหน ขอเป็นจั่งใดขอเห็น
ไม้ยาวติ
อีมนต์เฮ็ดหัวเพิ่นแล้วว่า เฮาบ่แพงเจ้าดอกมนต์เอ้ย เฮาบ่แพงเจ้าดอกเพิ่นเอาว่า เจ้าอยู่นำแม่เฮา เจ้าแพ้เฮามัน
แม่นบ่นะ
แม่นปานนั้นแหละ
เอ้อ บ่ได้นอนนำกันบ่ซะ ฮะ บ่ได้นอนกอดกันอีกบ่ โอ้
มื้อนั้นพ่อเฒ่าอัน อีต้น เพิ่นเอ่ยมานอนนำแม่เฒ่า แม่เฒ่าเพิ่นนอนใน พ่อเฒ่าเพิ่นมาเอาอันผู้น้องไปนอนนำพ่อเฒ่า เปลี่ยนกันนอนบัดนี้ค่ะ พ่อเฒ่านอนนอกเด้ แม่เฒ่านอนใน ผู้นี้นอนนำแม่ ผู้นั้นนอนนำพ่อ
เจ้อ
เป็นจั่งใด
เออ เปลี่ยนกันนอน บ่ม่วนแหน่ ว่ามนต์บ่มาอยู่นำก็บ่ม่วนแหน่
โอ้ย เรื่องแมลงมาแล้ว แมลงนี่เปิดไม่ใช่เพิ่นทอดนั่นแหละ